ปลายางปลาเพาะนะแล้วก็มีพวกปลาปากครับ สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับผมเมตออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงบ้านขี้นากเมืองโขงแขวงจำปาสักก่อนที่เราจะข้ามน้ำโขงไปดอนที่ดอนเดชพี่น้องแวะหากินปลาน้ำโขงที่บ้านขี้นากซะก่อนครับพี่น้อง ที่ครับอันนี้รสชาติผักขมิ้นแล้วก็ผักกระเสริมผักขมพี่น้องร้านนี้นะ อันนี้แม่นผักบุ้งครับพี่น้องงามๆบุ้งเกี้ยวเลยพี่น้องแล้วก็มีเห็ดเผาะฝ้ายร้านนี้พี่น้อง อันนี้พ่อฝ้ายเนาะอันนี้ขายยังไงไหมครับสิเนี่ย
กล่องละ10,000
10,000 กีบต่อกองหนึ่งเนาะโอ้พี่น้อง เห็ดเพาะฝ้ายกองละ10,000 กีบอยู่ที่ประมาณ17 บาทพี่น้องคนไทยนะอันนั้นเป็นปลาในใหญ่พี่น้องโอ้หนังกับฝ้ายก็มีเนาะ นี่ครับพี่น้อง ปลาในใหญ่ครับ ตลาดใหญ่มากๆเลยครับพี่น้อง
เออ ซื้อ เห็ดเผาะ
สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับที่ลาวใต้ครับพี่น้อง ผักสดผักบุ้งพี่น้องนี่ มีพวกปลาสร้อยช่วงนี้ปลาสร้อยนี่แม่ไข่ได้พี่น้องปลางามๆเลยปลาสร้อยนะ ปลางามๆเลยพี่น้องเลย ปลาเพี้ยน้อยแล้วก็มีปลากดแล้วก็มีปลาเก็ดครับ มีปลาสะอีตัวหนึ่งครับปลากู้ก็มีครับพี่น้อง เห็ดพ่อหนังครับ อันนี้แม่นร้านขายปลาพี่น้อง ปลาครึ่งพี่น้องเลย ปลาครึ่งขายตัวได้ไหมครับอาชีนะ อันนี้ร้านเดียวกันว่านี่ก็ได้ ปลานางปลาหน้าหนูราคาเดียวกันเนาะ ปลาหน้าหนูโลละ50,000 กีบพี่น้องนี่ครับ ปลางามขนาดเลยครับพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศครับเมนูปลาน้ำโขงที่บ้านขี้นาก ปลาย้อนครับพี่น้องร้านนี้นะ ตอนเช้าปลาอีสู้หลาย ตอนแรกมานี่ปลาหน้าหนูลายพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดเพาะร้านนี้พี่น้อง
หน่อไม้งามๆเด้
โอ้หน่อไม้งามไหมครับงามกว่าครับ
อ แม่ขาก็งามกว่าหันแล้ว
เออไหนหน่อไม้ยังอันนี้
อันนี้หน่อไม้ลาย
หน่อไม้ไล่เนาะ หน่อไม้ไล่
จะน้องงามๆอบอวบขึ้นแม่ขาดูนี่
โอ้
แม่ขาก็ลงคือหน่อไม้
ฮ่าฮ่า
บ่เออหน่อไม้โจดโอ้ยหน่อ
หน่อไม้เป็นกองเลยครับนี่คือหน่อไม้โจด อันนี้เป็นหน่อไม้โจดเนาะไอ้เนาะ
แมน
หน่อไม้โจดหน่อไม้โจดเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดขาวพี่น้องผักสะแงงร้านนี้นะ
อันนี้เฮ็ดขาวเฮ็ดโพเด้อ เพาะใหม่ๆงาม
ปลาครับพี่น้อง อันนั้นแม่นชาวบ้านเพิ่นพากัน เลือกเพชรพี่น้องครับร้านขายเห็ดเพาะกันหน้าบนนะครับนะ
4 โลบ่ โอ้ย4 โล
จะมีปลาครึ่งแล้วก็มีปลาเพาะพี่น้อง นี่ขายตัวใดแม่ค้าสินะ ฮะ
15
15,000 กีบเนาะ อันนี้ แล้วอันนี้เด้
ฮะ สองโต 70
สองโต 70 เอาตัวนี้ ข่อยเอาตัวนี้ ปลาเพาะเนาะ ไอ้เนาะ
ปลาแกง
ปลาแกง อ๋อ ปลาแกง เอาใส่ถุงให้แน่ ตลาดนี้คึกคักยามเย็นครับ บ้านขี้นากนี่จะมีสองตลาดด้วยครับ ตลาดเช้าจะอยู่ข้างในหมู่บ้าน ส่วนตลาดแลงนี่จะอยู่แคมทางหลวงทางลักทางไปบ้านนากระสังครับพี่น้อง บรรยากาศกับหอยเชอรี่ แล้วก็ผักพื้นเมืองพื้นบ้านครับพี่น้อง ร้านนี้นะ ผักมีครับ บรรยากาศขนาดพี่น้องเลย ปลาสด ปลายางพี่น้อง ปลาเพาะ แม่ค้า ตัวนี้ขายยังไงตัวนี้
35
35,000 กีบเนาะ เอาตัวหนึ่ง เอาตัวนี้ 31 นี่เลย ฝนตกนั่นแหละจะซี่พี่น้อง มื้ออื่นเช้านี่ปลาน่าจะขึ้นหลายครับ มาต้องครับ
ไปอีตู่เอาบ่
น้องมากินเลือดแซ่บแฮงครับ เลือดน้อยพอดีเลยครับ พอดีกินคนหนึ่งนะ
แม่เอาไปแพ็คก็กับปุ้ยด่วน อันนั้นปลาใน
โดยเมืองโขงครับ เต็มไปด้วยเมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้อง หลายขนาดครับ หางามเลย บรรยากาศคักหลายครับ สุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับพี่น้อง ตลาดที่ผมเลาะอยู่นะครับ ปลาหูหมาดเนาะ ตอนนี้นะ ตัวใหญ่เลย ปลาหูหมาด ปลาอีตุ๊ หรือเรียกกันว่าปลาเพี้ยครับ เห็ดเผาะเพิ่นขายอยู่ที่โลละ 90,000 กีบ กบใหญ่พี่น้อง กบใหญ่
กบใหญ่ กบใหญ่ กบ กบ
กบใหญ่ ปลาก็ใหญ่ครับพี่น้อง ได้ปลาเพื่อกินแลงครับพี่น้อง ปลาเพาะครับ เอาไปแกงกินทอดกินจะแซ่บปลานี่นะ เมนูอาหารแลงครับ ทอดปลาเพาะที่เมืองโขงครับ เมนูแซ่บพี่น้อง กินกับเมนูต้มยำปลากดครับพี่น้อง นี่ครับ เมนูทอดปลาครับพี่น้อง ปลาเพาะครับ แซ่บๆ วันนี้มากินข้าวอยู่ริมโขงที่เมืองโขงครับ เฮือนพักดอนโขง